สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละพี่น้องครับ ว่าสิลงน้ำโขงอีกจักมื้อนะครับ เมื่อวานนี่ไปตึกแหบ่หมานนะครับ มื้อนี้เลยนัดกับนายพราน ว่าสิลงไปหว่านปลาน้อยพี่น้องครับ ไปฝังซา คือว่าเอาห้ำเอาหยังไปอ่อยมันก่อน แล้วก็เฮาเอาแหนะครับ นี่ห้อยอยู่นี่พี่น้องนะครับ เอาแหไปหว่าน เอาแหไปหว่านเอาปลาน้อยพี่น้องครับ พวกปลาขาวปลาหยังซี้นะครับพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้ถ่านายพรานอยู่พี่น้องครับ มา ระหว่างที่รอวันนี้ลงไปเล่นน้ำโขงนะครับ มาสางแหเล่นแล้วกะ ว่าสิเฮ็ดบ่อปลาดุกนะครับพี่น้องครับ ฝนมาถี่ขนาดช่วงนี้นะครับ น้ำคือสิหลายนะครับ อยู่เฮือนนี่ล่ะพี่น้องนะครับ อยู่บ้านน้อยๆ บ้านกุฏินี่ล่ะพี่น้องนะครับ <coughs> กับน้องบูบู <laughs> เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนอยู่นี่ล่ะ ถ่านายพรานเพิ่นไปปลูกมันบ่ทันแล้วนะครับ ไปปลูกมันซอยเขา แต่ว่าของเจ้าของแล้วแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ผมว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาดุกนะครับ หางบประมาณนะครับ สิเบิดจักบาทพี่น้องครับ บ่อปลาดุกนี่นะครับ ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ พี่น้องครับว่าสิรื้อหม่องนี้ลงเทปูน มันสิเบิดจักบาทนะครับ พี่น้องครับ สิเบิดหลายปานใดนะครับ จารย์หลอยกะบ่ฮู้ราคานะครับ สิฮอดหมื่นบ่ สิฮอดพันบ่ สิฮอดพันฮอดหมื่นบ่พี่น้องครับ เบิ่งครับ ความกว้างกะประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ 3-4 เมตรพี่น้องครับ ความยาวกะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ 5 เมตรนะครับ ความยาว 5 ความกว้างประมาณ 3 กว่า บ่ฮอด 4 นะครับ ความกว้างประมาณ 3 เมตรกว่าๆ ความยาวสิประมาณ 5 เมตรครับพี่น้องครับ มันสิใช้งบประมาณจักบาทนะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC ครับ ลองทักทายกันมาเบิ่งนะครับ คันมีเงินพออาจารย์หลอยก็สิเฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงปลาดุกนะครับ ช่วงโควิดนะครับ เอาปลาดุกมาลงเลี้ยง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอยากเลี้ยงก็คือสองจิตสองใจ บักหอย หอยจูบ กับกุ้งฝอยพี่น้องครับ กุ้งฝอยกับบักหอยจูบก็อยากลองเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้น้ำกำลังมานะครับ เอาแหน เอาจอบ เอาผักตบมาลงนะครับ พี่น้องครับ เออ ลูกพี่ มาเฮ็ดหนองไงแน่เนี่ย มาเฮ็ดหนองไงแน่ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งในหนองก่อน เออ โอ้ย นี่นะครับ ความกว้าง ความสูง ความเลิกนะครับ คันลงมานี่ก็สิประมาณเพียงเอิกจารย์หลอยนี่พี่น้องครับนี่ คันเฮาไล่จากขอบสระมานี่ก็สิประมาณเพียงเอิกนี่นะครับ แต่ว่าน้ำก็สิอาจใส่ประมาณเพียงเข่านะครับ น้ำนะครับ ก็สิรื้อออกเบิดเลยครับพวกนี้ รื้อออกแล้วก็ปรับปรุงใหม่ เพราะหนองนี่ก็น้ำขังหน่อยๆนะครับ มีแต่อึ่งฮ้องงอกแงกงอกแงกอยู่นะครับ นี่ก็จะได้รื้อออกเบิดนะครับ สิเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาดุก คันสิเลี้ยงกุ้งกับเลี้ยงบักหอยจูบนี่ต้องใช้เวลาโดนเติบ แต่คันเลี้ยงปลาดุกนี่เวลาประมาณ 2-3 เดือนเฮาก็สามารถจับขายได้พี่น้องนะครับ ปลาดุกหนองส่ำนี่สิใส่ได้จักโตนะครับ เอาพี่น้องแฟนคลับ FC ลองทักทายเข้ามาเบิ่งนะครับ ว่าหนองส่ำนี่เฮาสิใส่ปลาดุกลงมาจักโตประมาณนะครับ ได้หลายปานใดนะครับ ความกว้างประมาณ 3 เมตรกว่านะครับ จากนี้ฮอดพี้ประมาณ 3 เมตรกว่า ความยาวของหนองประมาณ 5 เมตรนะครับพี่น้องครับ เฮาสิได้ใส่ปูนเบิดหลายปานใดนะครับ แล้วก็สิมีน้ำยากันซึมนำนะครับ งบประมาณตัวนี้สิเบิดจักบาท เพราะว่าจารย์หลอยก็บ่เคยเฮ็ดในตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนก่ออิฐก่อหยังนี่ก็เบิดประมาณ 2-3 พันนี่ละนะครับ แล้วก็บ่อนี่นะครับ แต่ว่าช่วงที่เทปูนนี่มันสิเบิดจักบาทนะครับพี่น้อง แล้วก็พันธุ์ปลาดุกเฮาสิใส่ประมาณจักโตนะครับ หนองส่ำนี้นะครับ ความเลิกประมาณเพียงเอวนะครับ แต่ว่าน้ำอาจสิใส่เพียงหัวเข่านะครับ แต่ความสูงของขอบสระสิเพียงเอิกจารย์หลอยนะครับ นี่ ฮ่มเมฆฮ่มหยังนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ อยากลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับ อยู่บ้านนะครับ หาดอกกระเจียว หาลงโขง เล่นน้ำโขง กินปลาแน่นะครับ หาเบิ่งพี่น้อง ใส่หมอกใส่มันแน่นะครับ ช่วงนี้กำลังเล็งนะครับ เสียงรถนายพราน โอ้ บ่แม่น กำลังนัดกับนายพรานว่าสิลงไปหาปลาน้อยอยู่โขง เอ้า ลูกพี่ กำลังสิเฮ็ดอันบ่อเนี่ย มันสิเบิดงบจักบาทเนี่ย ว่าสิเฮ็ดบ่อเนี่ยซะเด้อ พาพี่น้องแฟนคลับ FC มาเบิ่งบ่อ มาวินิจฉัยให้ดูเนี่ย
โอ้ จารย์หลอยมันสิเลี้ยงหยังเนาะบัดนี้จารย์หลอยเนาะ
ผมว่าสิเฮ็ดปลาดุกแม่ลูกพี่ เป็นจังได๋ เป็นตาเบิดหลายปานใด มาเบิ่งวินิจฉัยแหน่
บ่เบิดหลายดอก คันเลี้ยงปลาดุกเนี่ยมันเลี้ยงง่าย
ปูนครับลูกพี่ เฮาจะเอาปูนมาลงนั่นสิเบิดจักบาทนี่ ซุ่มปูน ซุ่ม
บ่เอาปูนแล้ว
บ่ปูนบ่ได้เลยพี่
ยางแล้วเดี๋ยวพาปูนนี่สิ
เคยเฮ็ดแล้วมันบ่อยู่ มันบ่ได้ไหม
บ่หนา บ่หนาพอบ่ น้ำบ่อยู่
บ่ครับ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ คือคันเฮาเทปูนโลดแล้วก็ใส่น้ำยากันซึมเลยนะครับ มันสิเบิดหลายเติบได้ผมว่านี่
เบิดหลายเด้จารย์หลอย
ฮอดหมื่น
พุ้นแล้วจังสิอยู่
ผมว่า หลักหมื่นนี่ดอกเนาะครับ
หลักหมื่นพุ้นแล้วนี่
เป็นจังไดครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ จารย์ไอ้เปียกครับเนี่ย เราเป็นวินิจฉัยให้จารย์หลอยว่าสิประมาณหมื่นกว่าบ่ล่ะพี่น้อง
เป็นหมื่นอยู่ดอกนี่นะ
โอ้โธ่ เฮ็ดจังได๋สิมีเงิน เฮ็ดจังได๋สิมีเงิน แต่งวดรถก็มาลำมาก่อยอยู่ เป็นเงินเดือนไปนะ ก็ได้ปลาดุกนี่ประมาณ2 เดือนกันนะจับได้แล้วนะพี่เนาะ 2-3 เดือนจับขายได้เนาะ
หัวอาหารพ่อนี่ได้แล้ว
ครับ
หัวอาหารพ่อ
เอาพวกแหนพวกหยังมาลงหน้าเราพี่เอาพวก
บ่ทราบเบิ่งน้ำบ่อเขาเลี้ยงอีหลีบ่ได้เอาแหน่เด้
ครับ บ่อันยังก็ผักตบ
แบบเลี้ยงแบบนั้นมัน สิเป็นธรรมชาติพุ่นนะเขาเลี้ยงเพื่อพาณิชย์ไปเบิ่งบ่อเขาว่า
ครับ มันจังไดจังว่าจากใส่ผักตบกันแดดนั่นไหมลูกพี่ ผักตบใบใหญ่นะ
โอ้ บ่เป็นหยัง
นั่นน่ะ
บ่เป็นหยัง
บัดแต่ว่าน้ำมันสิดูเปลี่ยนได้บัดนี้ น้ำมันสีดำไว้
นี่แหละที่สำคัญน่ะคือเฮาต้องถ่ายน้ำนี่จันลอย
ครับ ครับพี่น้องครับ
ที่สำคัญ
นี่คือหลักการ
ถ่ายน้ำซาบ่อไปเบิ่งบ่อเขาเลี้ยงว่า
ครับ นี่คือหลักการอ้ายไส้เราว่าต้องดูดน้ำออกประจำ นะครับ
ถ่ายน้ำถ่ายน้ำถ่ายน้ำเขาเอิ้นถ่ายน้ำ
ถ่ายน้ำประจำน้ำมันสีดำไว้เนาะลูกพี่เนาะ
เพราะว่า เขาเลี้ยงหัวอาหารนั้นเลี้ยงเพื่อการขายนี่ต้องใส่หัวอาหาร ใส่หัวอาหาร
เห็นเพิ่นขายนั่น พี่น้องครับเพิ่นขายอยู่บ้านนี่กิโลละ100นะครับปลาดุกน้อยนะ ปลาดุกพอดีต้มป่นนี่กิโลละ100นะครับพี่น้องแต่อยู่ตลาดนี่กิโลละ60-70ก็มีเนาะ
มันแล้วแต่ป่าได้ว่าเขาเอาป่าหยังมาเลี้ยงจังซี่บ่
แล้วแต่ปลา
ป่าดุกอุยหรือป่าดุกนาเขาเอามาเลี้ยง
แต่ว่า เห็น ก็เจ้าขายนี่โลละ100น่าสิเป็นปลาดุกนา
เออน่าสิเป็นปลาดุกนาเขาจะเอามาเลี้ยงมันก็
ครับ
แบบเขาเจ้าเลี้ยงธรรมชาติบ่เลี้ยงหัวอาหารมันก็สิบ่มันหลายนะให้บ้านเฮาบัด
โอ้ครับครับครับ
เลือกอยู่เลือกกินเนี่ยเด้คนผู้ละคน
มักแนวนั้นเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮามักแนวนั้นนี่คันว่าป่าบ่มันนี่เพิ่นบัดโอ้ป่าหน้าเพิ่นว่า
แม่นๆ นี่ล่ะ
คันมันแน่บัดโอ้ยป่าเลี้ยง
นี่ถ้าบ้านเฮากันว่าปลาหน้าเอาโลด
โอ้เอาโลดคันว่าป่าหน้านี่จักหน้าอีหลีคือหน้าอีเลนเฮ็ดอยู่หน้าแล้วแต่เลี้ยงเอาคือว่าแล้วเนาะ
ครับ <laughs> ไปจังไดเนาะอ้ายไส้ทั้งกวงทั้งไก่นะครับให้คำตีส้มเข้ามานะครับแต่ว่า โอ้ยเงินนี่เต้มันคือจังแต่ช่วงนี้ลูกพี่เอ้ย
เออ
เงินมันจังแห้งในช่วงนี้ไหม
จังไปเบิดทุกคนแน่อยู่แล้ว
จังงวดรถนี่แล้วจังอยู่ด้วยนี่แต่ว่าอยากเฮ็ดอยู่พี่น้องครับอยากลองเบิ่งนะครับเนี่ย นี่ครับ น้องนี่สิใส่ได้ประมาณจักตัวลูกพี่ คิดว่า ความกว้างใน3ครึ่ง
3 เมตร 50
3 เมตรครึ่งความยาว5 เมตร
3 เมตร50
ครับ3 เมตร50 คูณ5
คูณ 5 เมตร
3เมตร50 คูณ5 เมตร
สิบ่ได้อยู่บ่จัก500-600โตอย่างน้อยๆ
แม่นบ่500-600ตัว เอามันหยังเนี่ยหมาผู้ใดเนี่ยมันคือมัน มาหยังเนี่ย มาน้ำเจ้าบ่
บ่
เอาหมาผู้ใดซั่นน่ะ
นี่
มันก็สิมาคุ้นข่อยแท้
หิวเพิ่นเนี่ย
โอ้บักหลงตัวนี้บักหลง
หิว
บักหลงกับบักอันนั้น บักหลงกับบักเอียงกับบักอัน บักหมอก ว่าคันหนองซ้ำนี่ลูกพี่แล้วว่าสิประมาณ 500 ถึง 600 ตัว
พู้นละ ยัง
พี่น้อง
เลี้ยงแบบบางนี่ 500-600 ตัว ได้
เพราะว่าน้ำดำผมบ่ย่าน ผมมีแนวดูดอยู่ ผมนี่มีไดจุ่มอยู่ ถิ่มไดจุ่มดูดออกเลย บาดนี้เฮาก็ถ่ายน้ำ
คันเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ก็คือสิ
ปล่อยเลย
บ่ต้องถ่ายน้ำ บ่ต้องถ่ายน้ำก็ได้
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันสิใหญ่ช้านะ
มันสิบ่คาวบ่ลูกพี่ คันเฮาไปจังซั่น
โอ้ย น้ำหนองน้ำนาเฮาก็บ่นั่นจักเทื่อ
บ่ มันเป็นบ่อปูนนี่แหละ
บ่ว่าแต่เฮาพื้นดินนี่แหล้ว กันน้ำบ่ซื่อ แต่น้ำมันสิ
แต่ว่าตัวนี้น้ำออกเบิด น้ำบ่อยู่ครับ แต่คันเฮาเทปูนนี่
คันเฮาเทปูนมันก็สิแน่ๆ อยู่ แต่ว่าบ่อแบบนี้เขาดูดมานะ คือเขาเฮ็ดแบบดูดจากบ่อนี่มาใส่บ่อนี่ ครับ ยามสิจับปลาจังซี่นะ แบบ อ๋อ ซาเห็น แบบไปเบิ่งบ่อเขาหลายๆ บ่อจังซี่นะ
อันนั้นบ่อน้ำ บ่อดิน
บ่อดินนั่นแหละ บ่อดิน
อยู่เชียงยืนเห็นหลายอยู่ครับ อันนั้นเป็นบ่อเลี้ยงปลานิล ผมเห็นหลายอยู่
ปลาดุก
แต่ว่าน้ำเขาเจ้าผัดอยู่ตลอด ของเฮาน้ำบ่อยู่ในปัญหามัน
บ่อยู่แล้ว มันแล้งเลย ทางเฮามันบ่
ผมก็เลยสิเฮ็ดเป็นแบบว่าเอาปูนมาลาดนะครับ
อยู่แล้วแบบนั้นสิง่าย แบบนั้นสิง่าย
นี่ละประมาณนี่ละพี่น้องครับ ข้อมูลคร่าวๆ ลูกพี่เรามาบอกครับ ลูกพี่เปียกเพิ่นว่าต้องเอาประมาณนี้นะครับ แต่ว่างบประมาณเอาปูนนี่โตมันสิแพง โอ้ย หมอนี่เป็นจังไดก็เดิน งบปูนนี่สิแพง แต่งบปลาดุกบ่แพงดอก ตอนลงกับหัวอาหาร
ตัวละบาท 2 บาทเท่านั้นละ ปลาดุกน่ะ
กับหัวอาหารนี่
คันเฮ็ดปูนเฮาก็สิสามารถถ่ายน้ำได้นะ เฮาเลี้ยงหัวอาหารน้ำมันสิคาวมันสิดำ
แม่น แม่นครับ
จักหมื่นนี่ละ ปูน เทเอาสโลป สิขุดออกแม่นบ่ ครับ ตะไคร่พวกนี้สิขุดออกซะก่อน เท
แม่นครับ สโลป คือสิแปลงใหม่เบิดนะลูกพี่ แปลง
แม่น
แปลงพื้นที่ออกแล้วก็เอารถโม่เขาเจ้านะ รถโม่คันหนึ่งเลยมาลงเลยนะ เขาเจ้าถอยดากมาปื้ดเลยแล้วก็กวาดเลยนะ คือคิวหนึ่งมันเท่าไหร่บ้านเฮาคิวหนึ่ง
ว่ารู้สึกรถหนึ่งสิ 6,000 นะ
ครับ นี่เอา
ประมาณ 6,000
เอารถหนึ่งเนี่ย คิวหนึ่งเนี่ย
บ่ คันเฮาจ้างเหมานี่ ซาเพิ่น เฮาเทลานมันเนาะ เพิ่นเอานำสอบละ 60 บาทเด้ ของเขาเบิด
ครับ ครับ ครับ
ปูนนี่ คันซ้ำนี่ห่วย
ครับ
บ่พอ 50 สอบดอกนี่น่ะ คันเฮาจ้างช่างเฮาเอง
บ่ช่างถ้ามาปาดซื่อ
บ่จ้าง คันสมมุติ คันเฮาจ้างจั่งพ่อใหญ่โตน พ่อใหญ่แอดเหมานี่สิถืกกว่าเด้ อ้ายว่าสิบ่แพงฮอดหมื่น สิบ่เบิดฮอดหมื่นเด้ คันให้เฮาก็แปลงเนาะ แปลงเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เทสโลปลงไปขุดเอานี่ออก
ครับ ครับ
ไอ้หม่องซุมหมู่นี่เฮาก็เฮ็ดเองเฮาขุด
เฮ็ดเองครับ
ขุด ขุดดินออกเพื่อเฮาสิเอาประมาณใดนี่
ครับ ครับ
จ้างช่างนี่โตสิบ่เบิดพอหมื่น หินกะทรายนี่ประมาณอย่างละ 2 คิวสิพอ
ครับ
ปูนนี่ก็ประมาณ 30 สอบ
ครับ คือมาลาดเองเลย
ให้เพิ่นเฮ็ด ให้เพิ่นก็สิเหมา
โอ้ เอา
คันสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดรายวัน เพิ่นก็มื้อละ 300 นี่ ครับ ก็สิสองมื้อนี่แล้วนี่
ครับ ครับ
ก็ช่างสองคนก็สิ 600 ค่าช่างเนาะ เฮาไล่เอาโลดนี่
เอา ได้ช้อยอีกแล้วพี่น้องครับ บัดนี้ ได้ช้อยขึ้นมาอีก ระหว่างเอารถปูนมาเทกับจ้างช่างเฮ็ดเอง
ช่างกับบ้านเฮาก็มื้อละ 300 สองคนนี่เพิ่นก็สิผสมในนี่เลย ก็ฉาบ ครับ ฉาบ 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 ฉาบเข้าไปให้มัน
ฉาบดินให้มันนั่นอะไรก็เรียบร้อยแล้ว
บ่แม่น เนาะ ไอ้ดินนี่คือเฮาต้องเฮ็ดเอง ต้นตะไคร้อีหยังหมู่นี่ ครับ เฮาต้อง ครับ เฮาสิเอาว่าไอ้ความกว้างส่ำใด เอาสโลปส่ำใด ครับ เฮาเตรียมดินให้เพิ่นน่ะนะ ง่ายๆ เพิ่นมาคือเพิ่นผสมแล้วก็ฉาบ ฉาบเลยจังซี่
ครับ เอา โอเค ได้ข้อมูลดีๆแล้วพี่น้อง บัดนี้มาลองเบิ่งเฮา ว่าแต่มีเงินเท่านั้นล่ะ ตอนนี้ว่าแต่มีเงินได้เฮ็ดเลยนะครับ ว่าสิลงโขงกับบักพาน สิไปฝังซา ไปหว่านแหหน่อย ถ่าเพิ่นเนี่ย เพิ่นปลูกมันซอยเบิ่มบ่ทันแล้วนะครับพี่น้อง เอ้า แล้วจังได๋คลิปนี้นะครับ เบิ่งบ่อปลาว่าสิเฮ็ดนะครับ พี่น้องครับ จังได๋ทักทายเข้ามานะครับ ว่างบประมาณมันสิหลายปานใด ลูกพี่เราก็มาให้คำแนะนำมื้อนี้นะครับผม เอ้า ว่ากันพี่น้องครับ คลิปนี้เดี๋ยวจักหน่อยลงโขงพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณลูกพี่ครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม